รถถังเราไม่ใช่รถถังแบบลุยน้ำเร็วๆ แม่งจะเสียเปรียบตรงลุยน้ำนี่แหละ เพราะมันจะไปเสียจังหวะแล้วก็ช้าหนืดเป็นเป้าเลยนะ อืมคนหมดอ่ะ
ผมหามุมตั้งป้อมอ่ะ
คนหมดอ่ะ <laughs> ชนหมดอ่ะ <laughs> ไปด้วยดีกว่า <laughs> ไปด้วยดีกว่า ผมเกลียนเพื่อนเพื่อนร้องแล้วมั้งเนี่ยด่าชิบหายเลยเนี่ย ผมไปชนจนขวางมันไม่ให้มันขึ้นมันเนี่ย
ดีเลย อุ้ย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 ไม่เห็นกูแล้วเหรอ
เห็นดิมันจับเป้าอ่ะ
โอ้โหยิงมาแล้วเหรอ
เอเราเข้ายึดแล้วเราต้องไปสมทบ ต้องมาสมทบเพื่อนต้องมาสมทบเพื่อน มันอยู่ข้างหน้าแล้วเพื่อนเอ้ย แตกไปสิ แตกไปหนึ่งเชฟ
ซ้ายซ้ายมีมีตัวฉีกซ้ายไปตัวหนึ่ง
ขวาซ้ายมีหมดเลยตอนเนี้ย แตกอีกหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย เอ็ม สิบ ยิงสวนพี่
ไม่ผมโดนอยู่เนี่ย แตกอีกหนึ่ง
เอือ ลูกกระสุนแม่งย้อยเกิน
เฮ้ยอะ อันนี้เป้ามันอยู่ต่ำว่ะไม่ออกมา อยู่หลังเนินผมยิงไม่ได้เลยสวัสดีนัท
ใช่ผมยิงไม่ได้
เอา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวฟังเสียง ฮัลโหลพี่
เฮ้ย
ทำไมทำไมเสียงเบามากเลยผมไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
แทงดิสทรอย
เพิ่มเสียงผมทีผมเบาไว้เพราะว่าคนในบ้านเยอะ
โอเค มันเยอะอ่ะเออแต่มันอยู่หลังหินหมดเลยยิงไม่ได้
ปืนใหญ่ดี
ปืนใหญ่ไม่มีจ้า
เห็นแล้ววะ
เกรดก็ไม่อัปเกรด
โอเคคันนู้นแตก ขอบุกไปหาเลยได้ไหมอ่ะสองหนึ่งอ่ะอยากเจอ ซ้ายมีดิสทรอยนี่หว่า
แน่ใจเหรอพี่ เดททอยนะเดททอยนะพี่
เนี่ยผม
คุยกับมันยากนะ
ผมจะมาหาเดททอยเดททอยมันแอบเจอแล้ว มันแอบว่ะ แต่ละคันแอบหมดเลยอ่ะ อ๋อนี่คันนี้คันนี้จับเป้าไม่ได้ว่ะ ยิงไม่ได้เลย โอ้ไฟไหม้เอ้ยไฟไหม้มาแล้วไม่น่าขึ้นมาเลย
เดททอยมาแตกแล้วหนึ่ง
นี่ไงผมโดนเดททอยยิงได้
สอง
ไม่น่าขึ้นมาเลย <laughs> อยากลองของเป็นไงโดนลุมเลย <laughs> โดนลุมเลย เฮ้ยมีคันหนึ่งมาใกล้หน้าบ้านเราเลยอ่ะใกล้ฐานเรามาก แหลมขึ้นมานี่เลยเหรอ ต้องไปกำลาบซะหน่อยใช่หลังเชฟเลยต้องมากำลาบซะหน่อยวะไม่ได้หรอกฮึกเหิมไปแล้ว
หลังผมนี่หว่า ไม่ได้ว่ะผมขึ้นสูงไม่ได้พี่
น่าจะอยู่หลังเนินหินว่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ขอจ่อเน้นๆแล้วกันนะ
โอ้ยหายเลยมาแล้ว แม่งผมขึ้นสูงไม่ได้จริงด้วย
นี่แน่
เอาทีพี่ไอเฮฟวี่อ่ะ
โอ้ดังกัดเลย
แตกไหมพี่
ไม่แตกอะแต่แต่ก็เจ็บเยอะ หันปืนไม่ได้แล้วเรียบร้อย
ผมซัดเองพี่
ผมขอเปลี่ยนคนก่อน คนผมรู้สึกว่าจะแตก
เอโดนยึดกลับว่ะพี่
เอ้ยย่าไม่เอาทิ้งบอม ไม่ให้ยึด ทิ้งบอมตรงจุด A ไปสองรอบ ไปขับเครื่องบินต่อนะ ขับไม่ได้ด้วย ขับเครื่องบินได้ไหมไม่ได้ ไปทวง A คืนกัน เอ้ยชนหิน เฮ้ยแต่รถคันเมื่อกี้รุ่นอะไรนะผมดูไม่ทัน
อุ้ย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  อุ้ยเฮีย
ดูไม่ทันเลยรถคันเมื่อกี้
ไอ้เฉียงหน้าไปวะ
แข็งดีเหมือนกันนะ หรือว่าผมยิงไม่โดนก็ไม่รู้ แม่ยึด A ได้หรอก
โอ้โหสตั๊กยิงหายเลยผม
จะไปเอาคืน สตั๊กข้อเสียมันมันมันหันคอได้น้อย แต่มันหันหน้ารถไว
ใช่ โอ้พี่มันยิงเข้าหมวกผมแล้วคนผมตายหมดเลย
อือแสบ ผมมาแล้วผมมาแล้วอ้อมขวาอยู่
เข้าหลังมันนะพี่ต้องเข้าหลังมันนะ ไอ้ข้างหน้าพี่เห็นไหม
จับเป้าได้เปล่าวะ
พีแซดพีแซดอ่ะพี่
จับเป้าได้เปล่า
พีแซดยิงข้างๆมา
มันจับเป้าไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ก็ขยับมาข้างหน้าหน่อยพี่
ต้องขยับ
ไม่ต้องเอาพอแล้ว
ตุ้มโอ้ไม่ยิงเหรอ
โอ้ยมันจับเป้าไม่ได้
ตุ้ม
แดง ยิงไปก็ไม่พัง
เออ
เห็นไหม
ตะล่างใต้ตีนพี่ตัวหนึ่ง
ใช่อุ้ย
อ้าวโดนอะไรวะหลังเข้าพี่
โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย้
โอ เอ็มสี่ว่ะ
บักหามเอ้ย นี่แน่มึง
ท้องแป้งด้วยแต่ ยิงเฉียงๆเข้าไปตรงข้างๆมันพี่มันบางข้างๆมันอะ
ใคร ใครจะ reload เร็วกว่าโอ้โหโดนลุมโดนลุม
ไฟไหม้
โดนลุมโดนลุมโดนลุม
ไฟไหม้
ถอยไม่ได้เดินหน้าไม่ได้ไฟไหม้
ยิงได้ไหมพี่
อีกแป๊บหนึ่ง เออ
เออหายดิเออเออใครเจ๋งกว่าเออ
ไม่โดนลุมโดนลุมรถต้องซ่อมแต่
มีสามสี่ข้างหน้าพี่
ซ่อมไม่ได้แน่เลยว่ะ
หยุดซ่อมก่อนก็ได้นะพี่หยุดซ่อมก่อนก็ได้
ซ่อมได้แต่เพื่อนในทีม รอเราอยู่ ซ่อมก่อนซ่อมก่อนเกือบไม่รอด
เค วี อยู่ขวาโอ้โหมันยิงสวนมาพี่ว่ะ
โอ้ยยิง มันจับเป้าผมไม่ได้
ใช่ใช่อยู่หลังเนิน
เห็นป่ะถ้าเป้าขึ้นชื่อมันจะแดงเข้ม นี่ผมก็จับเป้าใครไม่ได้เพราะมันต่ำหมดละ รอซ่อมเสร็จก่อนจังหวะนี้ก็
เห็นเค วีเห็น เค วี ขวามือไหม
นี่นี่นี่เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เห็น
แต่อยู่ไกลนะ
นี่แน่เป้าเขียว
ไกลสี่สอง หน้าพี่มาแล้วหน้าพี่มาแล้ว
ผมจอดซ่อมอยู่ยังไม่เสร็จ
อย่ายิงอย่ายิงเป็นคนพี่มารู้ตำแหน่ง
มันหลบว่ะ
ที่สามสี่หน้าพี่ที่สามสี่โล่งๆเลย
จับเป้าดิ
ยิง
เป้าไม่จับ ยิงก่อนแล้วกันเป้าไม่จับ นี่คันนี้ขึ้นมาแล้ว
ทีสามสี่ป่ะพี่
นี่แน่ โอ้ยขึ้นมาโถมเยอะว่ะ
โอ้โห
ปืนพังโอ้โห
ซ่อมได้ไหมเนี่ย
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่จะเสร็จแล้ว มันหนีแล้วอ่ะโอ้โหเดททรอยหนีเลย
พีแซดพีแซดเอ้ยยังไม่โดนว่ะ
ไม่โดนมันจับเป้าไม่ได้ผมแค่ยิงไอ้นี่เฉย โอ้ยกระสุน reload เร็วๆโอ้ยิงพลาด
ขึ้นโล่งเลย ยิงห้องข้างๆมาพี่ ถอยละมันถอยลงละ ได้ไหมได้ไหม
นี่ไงเรียบร้อยไปดิ
เออหาย ข้างหน้าพี่ข้างหน้า
ข้างหน้าทีสามสี่มาอีก
ไม่ได้พี่เอาตัวข้างหน้าก่อนตัวตัวขวามือขวามือพี่อะ
จับจับเป้าไม่ได้จับเป้าไม่ได้
นั่นขวามือเห็นไหมขวามือเห็นไหม
อะไรนะ
โล่งๆเลยนะพี่มันไม่มีที่กำบังแล้วน่ะ
เขียวไหมเอ้ยไม่พังว่ะ มันต้อง
โอ้โหเครื่องบินโอ้หัว
มันต้องหา โอ้โหเฉียวหัวไปนิดนึง เกราะหนาก็
ฆ่ามันพี่ ป้อง
เฉียวหัว
ป้องอ้าวหาย
โอ้โหโดนบอม
โอ้โห
โดนบอม โดนทิ้งระเบิด
โอ้โหเรียบร้อยจบจ้า
โอ้โหดูดิ เฮ้ยไปมากลับมาเราแพ้เฉยเลยว่ะ
เออ
เราดันต่อกันไม่ได้อ่ะ
ทีม ทีมเราอยู่บ้านอ่ะ
อะไรวะน่ะ
อยู่บ้านกันหมดเลยเนี่ยดูดิ
ไม่ดันก็ไม่ชนะโอ้โหเรียบร้อยแพ้เลยจากจะชนะอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วพี่ดูไอ้เหี้ยนี่มันเอา บี ที เจ็ด มารถ tier หนึ่งมันเอามาทำมะเขือแล้วเนี่ย
แล้วดูดิเขามาจอดเขามาจอดทำอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจว่ะเฮ้ยเนี่ย
จอดโง่ๆแล้วไม่รู้
จอดทิ้ง เอ เอฟ เค ไม่เล่นอ่ะ เครื่องบินก็ไม่ได้ขับอ่ะ
เรียบร้อย
แพ้ดิครับจะไปเหลืออะไรอ่ะ
จะเหลือเหรอ
เจอแบบนี้
ก็ บี ที เจ็ด จอดอยู่บ้านพี่รถ tier หนึ่ง
เอา tier หนึ่งเข้ามาเล่น tier สูงโอ้ เราได้ The Best Squad ว่ะ ตีที่ดีที่สุดสำหรับแมป
แต่เราบุกไปสองคนน่ะ
<laughs> โอเค ตามนี้แล้วกัน